ยินดีต้อนรับคณะกรรมการในการประเมินโรงเรียนต้นแบบนักเรียนไทยสุขภาพดี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนวัดนาเหล่าบก สำริดราชวิทยา ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งสี่ห้าทับหนึ่ง หมู่ที่หก ตำบลหนองยาว อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขตสอง โรงเรียนวัดนาเหล่าบก สำริดราชวิทยา เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน สามร้อยเอ็ด คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบหก คน ภายใต้การบริหารงานของ นางสาวปราณี แสงมงคลพิพัฒน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดนาเหล่าบก สำริดราชวิทยา วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนมีมาตรฐาน บุคลากรในโรงเรียนใส่ใจสุขภาพ เร่งคุณภาพวิชาการ เพียบพร้อมคุณธรรม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง การดำเนินงานโรงเรียนต้นแบบนักเรียนไทยสุขภาพดี มาตรฐานที่หนึ่ง มาตรฐานด้านการบริหารและการมีส่วนร่วม ผู้บริหารโรงเรียนได้เห็นความสำคัญในเรื่องของสุขภาพของนักเรียนและครูเป็นสำคัญ จึงได้กำหนดวิสัยทัศน์ คำขวัญ และเอกลักษณ์ของโรงเรียนโดยเน้นด้านสุขภาพ กำหนดนโยบาย โครงการกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพนักเรียน มีการประชุมเพื่อวางแผนการดำเนินงาน และสนับสนุนการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ร่วมกับหน่วยงานภายนอก โรงเรียนมีการจัดทำบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู ความร่วมมือการดำเนินงานศูนย์ปฐมพยาบาล โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองยาว อสม และโรงเรียนเครือข่ายในเขตคุณภาพ แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานด้านสุขภาพนักเรียน โดยแบ่งหน้าที่ชัดเจน มีการดำเนินงานด้านสุขภาพที่เกิดจากการมีส่วนร่วมระหว่างโรงเรียนกับภาคีเครือข่าย มีการระดมทรัพยากรจากภายนอกเพื่อพัฒนาการดำเนินงานด้านสุขภาพนักเรียน ได้แก่ การให้บริการในการตรวจวัดสายตานักเรียน การให้ความรู้เกี่ยวกับสุขภาพในช่องปาก ด้านยาเสพติด โรคระบาดต่างๆ เช่น โควิด สิบเก้า โรคไข้เลือดออก และโรคมือเท้าปาก
ในห้องน้ำถ้านักเรียนพบเห็นลูกน้ำนะคะ ให้นักเรียนมาแจ้งคุณครู แจ้งได้ทุกคนเลย เพื่อนำทรายอเบทไปใส่ให้เรียบร้อยนะคะ
มาตรฐานที่สอง ด้านโภชนาการและอาหารที่ปลอดภัย โรงเรียนวัดนาเหล่าบกสำริดราชวิทยา มีอุปกรณ์ชั่งน้ำหนักและวัดส่วนสูงที่ได้ตามมาตรฐาน โรงเรียนได้ดำเนินการแก้ไขปัญหานักเรียนที่มีภาวะโภชนาการ โดยความร่วมมือกันระหว่างครูอนามัย ครูประจำชั้น และครูฝ่ายโภชนาการ ให้ได้รับการดูแลแก้ไขส่งเสริมด้านสุขภาพ เพื่อให้นักเรียนมีสุขภาพที่ดีขึ้น โดยมีการใช้โปรแกรม ไทยสคูลลันช์ ในการประกอบอาหารกลางวันสำหรับนักเรียน เสริมการใช้เกลือไอโอดีนในการประกอบอาหาร เผยแพร่ความรู้ด้านโภชนาการและอาหารปลอดภัยหลากหลายรูปแบบ เช่น ป้ายประชาสัมพันธ์ และกิจกรรมหน้าเสาธง
หนูสุขภาพดีเพราะว่าได้กินอาหารมีประโยชน์ค่ะ
มีน้ำดื่มที่สะอาดปลอดภัยสำหรับนักเรียนและเพียงพอ มาตรฐานที่สาม ด้านการออกกำลังกาย กีฬาและนันทนาการ โรงเรียนวัดนาเหล่าบกสำริดราชวิทยา ได้ส่งเสริมการออกกำลังกาย กีฬา และนันทนาการ มีสถานที่และอุปกรณ์ในการออกกำลังกาย กีฬา และนันทนาการที่เหมาะสม เพียงพอ และพร้อมใช้งาน นักเรียนชั้นอนุบาลสอง ถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม มีสมรรถภาพทางกายผ่านเกณฑ์ตามมาตรฐาน โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมสมรรถภาพทางกายให้นักเรียนมีสุขภาพแข็งแรง โดยจัดการเรียนการสอน พละศึกษา การใช้กิจกรรมออกกำลังกายหน้าเสาธง กิจกรรมคีตะมวยไทย และการแข่งขันกีฬาสีภายใน มีการจัดตั้งชมรมกีฬา ให้นักเรียนได้เลือกตามความสนใจ ในช่วงเวลาพักกลางวัน และคาบว่างของนักเรียน
ผมชอบเล่นกีฬาทำให้ร่างกายแข็งแรงครับ
โรงเรียนวัดนาเหล่าบกสำริดราชวิทยา มีการจัดกิจกรรมกีฬาสีภายในและภายนอกโรงเรียน แกนนำนักเรียนร่วมกันดำเนินกิจกรรมพัฒนาสุขภาพในโรงเรียน และโรงเรียนเครือข่าย มาตรฐานที่สี่ ด้านทันตสุขภาพ นักเรียนทุกคนได้รับการตรวจสุขภาพช่องปากจากฝ่ายทันตกรรมโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองยาว อย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง จัดอบรมให้ความรู้เรื่องสุขภาพช่องปาก และการดูแลรักษาแก่นักเรียน มีระบบข้อมูลและการจัดการเพื่อใช้ประโยชน์ในการดูแลสุขภาพช่องปากนักเรียนอย่างเป็นปัจจุบัน มีสถานที่แปรงฟันเหมาะสมและเพียงพอกับจำนวนนักเรียน นักเรียนทุกคนแปรงฟันด้วยยาสีฟันผสมฟลูออไรด์หลังอาหารกลางวันทุกวัน จัดอาหารเสริม นม เป็นอาหารว่างให้นักเรียนดื่มวันละหนึ่งครั้ง
โอ้โห
มาตรฐานที่ห้า ด้านจิตอาสาสุขภาพ โรงเรียนวัดนาเหล่าบกสำริดราชวิทยา มีการสร้างความตระหนักรับรู้เรื่องจิตอาสาด้านสุขภาพให้กับนักเรียน มีการจัดทำประกาศนโยบายด้านการส่งเสริมสุขภาพของโรงเรียน นักเรียนได้รับการส่งเสริมการเป็นจิตอาสา มีเครือข่ายจิตอาสาด้านสุขภาพระหว่างโรงเรียนกับชุมชนท้องถิ่นและหน่วยงานภายนอก และมีการใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นที่เป็นจิตอาสาในการดำเนินงานด้านสุขภาพ โรงเรียนวัดนาเหล่าบกสัมฤทธิราชวิทยา ขอขอบคุณคณะกรรมการการประเมิน โรงเรียนต้นแบบนักเรียนไทยสุขภาพดี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ โรงเรียนจะพัฒนาได้ประกอบด้วย ภูมิปัญญาช่วยนักเรียนดีมีสุขสันต์ ผู้บริหารมีวิสัยทัศน์อันครบครัน เพื่อสร้างสรรค์ให้ศิษย์สุขทั้งกายใจ สุขภาพเข้มแข็งแกร่งนักหนา มีสภาวะร่างกายผ่านเกณฑ์ดูสดใส อาหารดีถูกต้องตามหลักอนามัย สุขาภิบาลนั้นไซร้สุดสะอาดปราศมลทิน จิตอาสาร่วมด้วยช่วยจัดทำ ตู้น้ำเย็นให้ได้ดื่มด่ำสมทวิน ตรวจสุขภาพนักเรียนเป็นอาจิน มาตรฐานทั้งสิ้นทุกด้านงานมากมี ทั้งจัดทำข้อมูลและข่าวสาร ระบบงานจัดทำตามตัวชี้ บุคลากรมีนวัตกรรมทุกด้านมี สุขภาพดีนักเรียนเรานาเหล่าเอ่ย